สวัสดีค่ะ ป่านจากช่อง From Paan's Garden นะคะ วันนี้ปัญญาจะมาชวนปลูกดอกทานตะวันกันค่ะ เริ่มแรกเลยก็คือเป็นการถอนวัชพืช แล้วก็ทำการพรวนดินเล็กน้อยเพื่อเป็นการเตรียมแปลงให้พร้อมนะคะ เมล็ดทานตะวันอันนี้ป่านได้มาจากลพบุรีค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะ ปกติเวลาคนปลูกดอกทานตะวันเนี่ย ป่านมักจะเห็นเขาทำเป็นแถวๆเป็นแนวกันไปนะคะ แต่ว่าป่านเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจ ป่านก็จะใช้วิธีโรยๆเอานะคะ แล้วก็ทำการกลบดินเล็กน้อยเพื่อไม่ให้นกมาจิกกินค่ะ วันที่ 6 ต้นก็เริ่มงอกแล้วนะคะ วันนี้ป่านก็จะมาดูว่ามีต้นไหนที่รากเขาไม่ลงดินบ้าง รากของเมล็ดทานตะวันเขาจะงอกทางส่วนแหลมของเมล็ดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำการหยอดหลุมเนี่ย ก็อาจจะเน้นเอาส่วนแหลมเนี่ยลงไปด้านล่างนะคะ ทานตะวันที่ป่านปลูกมี2พันธุ์นะคะ จะมีพันธุ์ที่ต้นเตี้ยแล้วก็มีพันธุ์ที่ต้นสูงกว่าอยู่ประมาณสัก10กว่าต้นค่ะ เข้าวันที่ 45 ต้นก็เริ่มยืดแล้วค่ะ ช่วงนี้ป่านสังเกตเห็นว่ามีใบที่เหมือนขาดสารอาหารนะคะ ป่านก็จะให้ปุ๋ยสีฟ้าสูตรเสมอ 16 16 16 เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ เข้าวันที่ 50 ต้นทานตะวันป่านก็เริ่มมีเพื่อนมาเยี่ยมเยือนแล้วค่ะ มีหนอนมา2ตัว คือป่านเป็นคนที่กลัวหนอนมากนะคะ ป่านก็จะใช้วิธีเด็ดทิ้งทั้งใบเลย ป่านไม่กล้าจับเขาค่ะ เริ่มมีดอกตูมมาบ้างแล้วค่ะ คราวนี้หนักกว่าเดิมอีกค่ะ มาเป็นกองทัพเลย เห็นก็คันแล้ว ป่านก็ใช้วิธีเด็ดใบทิ้ง แล้วก็มัดใส่ถุงให้เรียบร้อยค่ะ หนอนไม่พอ เพลี้ยก็มาค่ะ ไม่รู้ว่าทานตะวันบ้านอื่นอร่อยเหมือนบ้านป่านไหมนะคะ หลังจากนั้นไม่กี่วัน ฝนก็ถล่มลงมาอีกค่ะ ลมแรงมาก โชคดีว่าไม่มีต้นไหนหัก คราวนี้มีนกมาทำรังอีกค่ะ รู้สึกว่าทุกครั้งที่ออกมาดูจะต้องเจออะไรตลอดเวลาเลย ไปทำรังที่อื่นก่อนนะ ต้นไม้บ้านป่านก็มีต้องเยอะ มาทำอะไรกันตรงนี้ ใช้เวลาประมาณ2เดือน ดอกทานตะวันก็เริ่มทยอยบานกันละค่ะ สุดท้ายน้องนกเขาก็ยังมาทำรังตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ป่านก็ยอมแพ้เขาแล้วล่ะ สงสัยว่าลูกเขาคงใกล้จะคลอดแล้ว สรุปคือเสียงนกที่ทุกคนได้ยินเป็นเสียง background เนี่ย คือนกเขากำลังมาต่อว่าป่านนะคะ ว่าอย่าทำอะไรบ้านฉัน เข้าวันที่ 80 ต้นที่เป็นพันธุ์ต้นใหญ่ก็เริ่มมีช่อดอกออกมาแล้วค่ะ มารอดูกันว่าเขาจะใช้เวลากี่วันกว่าจะบานนะคะ ปกติป่านไม่ได้เป็นคนชอบดอกไม้สีเหลืองมากนะคะ แต่ว่าดอกทานตะวันเนี่ยต้องยอมให้เขาเลย ป่านว่าปลูกแล้วแบบมันดูน่ารักมากจริงๆค่ะ สวนมองไปแล้วดูสดใสขึ้นมากเลยค่ะ แม่บ้านป่านก็ชอบมากเลยค่ะ บอกว่ามีดอกไม้เอาไว้ถ่ายรูปสวัสดีวันจันทร์แล้ว บางต้นก็มีงอก 2-3 ดอกออกมาจากต้นเดียวกันด้วยค่ะ ไม่เคยเห็นเลยน่ารักมาก ในที่สุดดอกของพันธุ์ต้นใหญ่ก็บานแล้วนะคะ ดอกเขาสูงเด่นเห็นมาแต่ไกลเลยค่ะ น่ารักเชียว พออายุประมาณสัก100 วันเนี่ย ตัวเกสรเขาก็จะเริ่มร่วงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะสามารถที่จะเก็บเมล็ดเขาเอาไปเพาะพันธุ์ต่อได้ละ โดยเราอาจจะรอให้เขาแห้งกว่านี้นะคะ แล้วค่อยตัดดอกเขาแล้วก็เอาตัวฐานดอกเนี่ยไปตากแดด ก็ถือว่าเป็นดอกไม้อีกอย่างที่เราสามารถจะซื้อมาทีเดียวแล้วก็เพาะพันธุ์เขาต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ คลิปหน้าจะชวนมาปลูกอะไรกันอีก ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเที่ยวชมสวนของป่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่ป่านมีการอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ